สวนไป
เอาเหรอ
ห้องนี้ไป
กูจะไป
สวัสดีกลับมาอีกแล้วค่ะ
ตามดูไลฟ์แล้ว
<laughs> กลับมาอีกแล้ว
แต่เขาแต่เขาเห็นหน้าเราก็น่าจะมีคนมึงให้ให้เพื่อนแชร์ดิ
บอกแป๊บหนึ่งนะ
บอก ไอ โอ ไอ โอ ช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ
ไอ โอ เท่ากับยอดฟอลเกินหมื่น
จริง นี่โอเคมึงเรา
<laughs> เรามาดู
ไอ โอ ไอ โอ ของเรา
เดี๋ยวนะ เพิ่มแสงหน่อยไหม
ไม่
โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะพลอยมาแล้วนะคะ ไปสอบสวนเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะทุกคน ก็เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานกันคล่องแคล่วมากดูออกเลยนะว่าทำคดีม็อบบ่อยนะทุกคน
ยังไม่ได้มีมาเซ็นอะไรใช่ไหมคะ
ยังเลยค่ะ
โอเค
คล่องแคล่วว่องไวนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะโอ้
ใช่
ขอบคุณค่ะ โอ้ไม่น่าลำบากเลย จริงๆ เขาบอกว่า
เดี๋ยวเราแชร์ก่อนนะคะ
ถ้า
ใช่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอทุกคนมานะ
เออ อยากจะให้ conference แต่ไม่รู้ว่าศาลจะ conference หรือว่าจะไปที่นู่นก็เลย
อืม
ยังต้องรอกันก่อน
ทุกคนมานะคะทุกคน
แต่ถึง conference เราก็ต้องไปทำเรื่องประกัน
ใช่ค่ะคุณแม่ก็ต้องไปที่นู่นเหมือนคราวที่แล้ว
อืม อืม
แต่โดย โดยปกติ คือที่นี่เขาไม่ค่อยได้ทำคดีเยาวชนจากตอนนู้นถึงตอนนี้ก็ไม่ได้ทำ ก็เลยเขาก็อาจจะยังไม่ไม่ทราบว่าณปัจจุบันเนี้ยส่วนใหญ่ศาลเยาวชน
คนดูสิบเอ็ดคนแล้วนะคะ
เขาก็ให้ไปที่นู่นกันหมดแล้วไม่ค่อยมีใคร
ทำไม iPad
con conference กับสภ
iPad กูขึ้นเป็นหก
เดี๋ยวเรา
ก็เลย
เก้า
แชร์แป๊บหนึ่งนะ
มั่นใจว่าที่นู่น
ไปศาล
ใช่
แชร์ลงทุกกลุ่ม
เนี่ยพอเราเดินมานั่งเนี่ยนะ
ค่ะ
พนักงานสอบสวน
ทักทายได้นะเรากลับมาแล้วนะคะ
เพิ่งลงมายังไม่ไปสอบโอ้โหแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไปเนี่ย
ตอนนี้พอพลอยมีมี่กลับมาแล้วนะคะ
ใช่ไหม
ไป
เช้า
ใช
ก่อนก็ไม่ได้
ยัง
่ทุกคนเราเจอ
สี่ทุ่ม
หัวฟินเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน
ใช่ไหมคะคราวก่อนรู้สึก
เราโดนถูอีกแล้วค่ะทุกคน
แต่เราต้องรอน้องอีกคนหนึ่งเพื่อเซ็นคำให้การพร้อมกันถึงจะยื่นไปนะคะเพราะว่าจริงๆตรงนี้ก็คือเด็กเข้าครบหมดแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอะเราไม่
เหลือบันทึกประจำวัน
อ๋อนี่ไงเราไม่เห็นเราไม่เห็นคอมเมนต์อะ
ทีนี้เสร็จปุ๊บ บันทึกประจำวันเนี่ยจริงๆเอามาให้เซ็นเนี่ยก็โอเคจบแล้วสำหรับของ
ต้องดูในโทรศัพท์เพราะว่าเนี่ยมันอาจจะเดย์
อ๋อ
เด็ก
ถ่ายอีกแล้ว
แต่ทีนี้ของน้องคนนี้ที่เป็นผู้ใหญ่
ใช่ถ่ายทุกไลฟ์เลยจนกว่า
ถ่าย
พนักงานสอบสวนคนเดียวกัน
ผมเราจะยาว
ถ่ายตลอดนะ
อ๋อมีคนทำคนเดียว
ใช่
ก็รู้สึกมันนุ่มขึ้นนะ
อุ้ย
แล้วพนักงานสอบสวนคนนี้ก็คือที่จะไปเด็กนั่นแหละ
ใช่ผมเรายาวยาวขึ้นไวมากทุก
เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าต้องสอบคนนี้ก่อนให้เสร็จสรรพ
คน อุ๊ยคนดูเยอะจังคนดูสิบหกคนสิบห้าสิบหกห้าสิบหก
ระหว่างที่เรารอเซ็นลงบันทึกประจำวัน
อืม
ทีนี้ถ้าเป็นแบบว่าเราเซ็นบันทึกประจำวันแล้วเขาสอบแล้ว
เรารอเพื่อนสอบสวนเสร็จอยู่นะคะ
ใช่เราขี้เกียจไปศาลเยาวชนแล้วว่าทุกคน
เราไปรอที่นู่นมันก็โอเคถูกไหมคะ แล้วเขาสอบที่นี่เสร็จแล้วเขาค่อยยื่นเรื่องไปที่นู่นเราก็ว่าไป
เกลียดปล่อยเหนียว
แต่ทีนี้กลาย
อืม
เออขี้เกียจไปศาลเยาวชนแล้ว
เป็นว่า เขาบอกว่ารอผมก่อนนะผมไม่รู้ว่าเขาจะ conference หรือว่าไปที่นู่น
ดูสิ ดูตาเราสิ
อืม อืม รอ เอาพี่แพลวให้แล้วเหรอของขวัญ
อดทนและสู้ๆนะลูกขอบคุณค่ะ
แพลวให้ของขวัญแล้วเหรอ
ทอทหารอดทน
ก็เลยว่าแบบ
เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณค่ะ
จริงๆถ้าพูดถึงอะ
แพลว เขาให้ของขวัญแล้ว
จริงๆไปก่อนนะ
อุ๊ยเออใช่วัน
เมื่อกี้ก็
โอเค
นี้เรา
คือเรา
ตกใจนึกว่ามีอะไร
มีของขวัญของน้องเราด้วย
คือเราไม่อยากจะไป complain แกมากไงบางทีก็เห็นแก
นี่เรามารีวิวดีกว่า นี่น่ารักมากเลยเราใส่แล้ว
ก็โอเคนะเขาก็นั่นกับน้องๆแต่ว่า
เรามันก็จะใหญ่นิดนึงนะ
ใช่แต่ว่ามันเป็นของคู่กันนะทุกคน
ใช่คนเดียวนั่นน่ะ นี่แหละคือปัญหา
เรามีของคู่กันเยอะมากเลยตอนเนี้ย
แล้วเขาทำละทำคดีเราเขาก็รับโทรศัพท์ตลอดเลยอะไรเงี้ยคดี
จริงมีสร้อยแหวนเงินทองไม่มี
มีใครอยาก
อื่นก็เข้ามา
เตรียมพร้อมแล้วกับรูปโลโก้ใหม่ของเราได้เลยนะคะเรา spoil ว่า
นั่นน่ะสินี่มันบ่ายสองแล้วยังไม่ได้ทำยังไม่ใช่
คู่หู ขี่เจ้า
ขีดคู่หูเข้าจีจะขี่เจ้านะ
คือเราจะเร่งให้เขาอะ ไปสอบอีกคนนึงเพื่อเราจะ
คู่หูเข้าจีขี่เจ้านะคะ
แต่ใดๆก็คือเรายังไม่ได้วาดเลย
ได้สอบ เขาจะได้พาเราไปเลยอะไรเงี้ย เขาก็ยังไม่ได้ทานข้าวยัง
โอเค
ไม่เดี๋ยวเขาก็ต้องไปกับ
ไม่ได้
เรางานยุ่งมาก
เราด้วย
ต้องไปด้วย
เลยนะทุกคนก็คือ
แล้วเขาจะต้องกินข้าวก่อน
สัปดาห์นี้ก็ on tour
ใช่ไหม
ใช่
ตลอดเมื่อวานเราก็เพิ่งเข้าประชุมกมธเรื่องประเด็นสิทธิมนุษยชนนะทุกคนถึง
จริงๆเมื่อกี้เรามีข้าวของไอ้นี่อยู่นะ เออเรา
เพื่อนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย
แต่เขาจะกินหรือเปล่าเท่านั้น
ส่วนตัวก็คือเรารู้สึกว่าเป็นการประชุมที่แบบ
ไม่เขาคงไปสั่งแล้วแหละ แถวนี้เขาคงสั่ง
ตรงนี้มี
เหมือนเสียงของเราไม่ได้ถูกรับฟังอยู่ดีอ่ะก็
หมดแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินออกไปก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ไม่ได้ที่อะไรเลย เราก็เข้าไปส่งเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
หรอ
เขาก็
ไม่เป็นไร
ก็ไม่ได้ถูกรับฟังหรือว่าข้อเรียกร้องของเราก็ก็ยังไม่ยังไม่ได้รับการตอบรับเลยทุกคน
เดี๋ยวเดินออกไปดูได้ นั่งรอค่ะนั่งรอ
แต่ดีว่ามี
ทั้งทั้งเราทั้งมีน้อง
เอาแล้วนี่ไปไหนแล้วคะเนี่ยอ๋อทนายก็ขึ้นไปแล้วธนนท์อ๋อ
ขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปกับน้อง พอดีอ่ะทนายกับผู้ต้องหาขึ้นไปตำรวจก็เดินลงมา
เราหน้าเหมือนกันไหมทุกคน
คงเจอกันอยู่หรอก
แต่แค่ทำปากเหมือนกันเท่านั้น
ใช่
คือต้องทำใจเลยต้องทำใจนะ เร่งอะไรไปก็เท่านั้นเพราะว่าจริงๆคือโอเคไอ้เรื่องการทำสำนวนเนี่ยมัน
มีคนบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ
มันควรแบบ ทำไว้เรียบร้อยอะไรก็ว่าไปเพราะเขาไม่ได้ทำงานเรางานเดียวอันนี้เราเข้าเข้าใจที่
อ้าว
โอเค
เขาชน แต่ว่าเรื่อง
อะไรเอ่ย
มึงเราจะไลฟ์เรื่องอะไรดีวะ
ศาลเนี่ยการประสานว่าจะนำตัวเด็ก้ไปหรือเปล่า
ไม่รู
อืมเออมัน
หรือว่าอยู่
มึงรู้ปะว่าที่เรา
คุยได้ก่อน
เอออันเนี้ย
เขียนกันตรงนั้นว่าใครเขียนมาใครยกมือขึ้นกับคำว่าคุยตรง
อืม
น่าจะคุยกันก่อนสัก
ขอบโต๊ะมันยังลบไม่ออกเลย
จริงเหรอ
นิด
อยู่ตรงเนี้ยแต่ว่า
ไหน
นึงเราจะได้
อยู่ข้างในนั่งเยอะ
คุยกันตั้งแต่เช้า
รู้
เออจะบอกว่าสส
ก็ได้
เออ
พนนท์อ่ะก็คือตอนแรกเป็นวนัชชัยใช่ไหมตอนนี้ก็
แล้วนี่กลายเป็นว่าตำรวจที่ทำลงบันทึกประจำวันก็จะต้องให้แก
เป็นจาตุรงค์
เป็นจาตุรงค์สัน
เนี่ยตรวจสอบดูก่อนนะ
เป็นผู้กำกับแทน
ว่า
สักอย่าง
นะคะ
มันถูกหรือมันผิดเพราะแกจะ
หนึ่งแต่เรา
ส่วน
ต้องเป็นคน
จำไม่ได้
วรชัยเหมือนย้ายไปปปสมั้ง
ลงชื่อ
ปปปปกองปราบปรามป้องกัน
ยาเสพติด
สามโมง
อ๋อ
ปปส มึงแพลวกด
ไม่สามก็สี่
กด กดรัวหัวใจให้
สี่โมงอ่ะแล้วแกไป
เราเรามี
ไอโอ
อ่ะบอกได้เลยว่าศาลนั่นแหละจะว่าแก
น้องไอโอใช่ ก็วนัชชัยเนี่ยก็เราก็เจอวนัชชัยตั้งแต่สมัยที่
เพราะแกต้องโทรไปก่อนนะ
ทำคดีเมื่อปีที่แล้วนะตอนนี้วนัชชัยก็ไม่อยู่แล้ว
ว่า ไอ้นี่นะว่าจะมี
ไม่อยู่แล้วมึงพวกเหมือนเขา
ใช่
เยาวชนไปเพราะ
ตาย
ยังไม่
ผู้
เขาแค่ย้ายไป
ตาย
พิพากษานั่งเวร
นะคะ
ใช่ก็แบบไม่ได้เจอวนัชชัยเลย
แต่ละวันเนี่ยคืออันนี้เป็นเวรเพราะว่า
อืม
ยังไม่มีเจ้าของสำนวนถูกไหมคะทีนี้เวรแต่ละวันเนี่ยที่จะนั่งเขาเรียก
อืมเสียใจหรือว่าดีใจ
ก็ให้ทายนะคะให้ทุกคนไปคิดเอา
ว่า นั่งเวรปุ๊บเนี่ยศาลท่านจะลงแค่คนเดียวแล้วก็
ให้ทุกคนตีความว่าผู้พูดรู้สึกอย่างไร
ตรวจสอบการจับกุมนั่นแหละแต่โดยปกติทั่วไปจะอยู่แค่สี่โมง
ผู้พูดรู้สึกอย่างไรนะคะ อู้ทุกคนดูผมเราส
สี่โมงครึ่ง
อืม
ิ
ผมยาวแล้วอยากผมยาวบ้างอะเราไม่มีผมเลยทุก
ก็ต้องเรียกมานะคะเหมือนหมอเวรนะเหมือนหมอ
มันเด้งดึงอะ
คน
ฉุกเฉินนะ
ทุกคนดูดิ
ต้องมีคนอยู่ต้องติดต่อ
ปกติเราจะชอบ
ผมมันเด้งดึง
บอกมา
ซื้อพวกกิฟหรือว่าที่คาดผมอะตอนนี้ก็คือถ้าจะซื้อแล้วก็
เนี่ยกลัวที่สุด ตรงไหนหรือเปล่าเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ไม่ปกติจำได้ไหมคะมีข้อคงข้อฟ้องมันเรื่องยาวใหญ่โตอะเอาง่ายๆทางศาล
เราไม่มีผมให้ติดแล้ว
อืม
นู้นเขาก็ต้องเตรียมรอรับอะไรอย่างเงี้ยว่าไปคือมีการติดต่อ
อุ้ยมีมี่ตะโกนหวยทีวันไหนนะ
หลังมิถุนาเพราะว่าคือเราอะจะโกนตอนอับถ้าเกิดว่าประยุทธ์ยังอยู่ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจอะค่ะซึ่งจริงๆมันต้องเป็นเดือนนี้เนอะแต่ว่า
ประสานอย่างเต็มที่ แต่ครั้งเนี้ยถ้าสมมุติว่ามี สารวัตรคนนี้ทำคนเดียวเนี่ยแล้วทางศาลบอกอ้าวถ้าคุณไม่มาวันนี้
ก็ย้ายไปหลังกฎหมายเลือกตั้งเสร็จก็คือหลังมิถุนายน
มันมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง วันนี้จนถึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะต้องมาก็ได้
ก็คิดว่าอาจจะเป็นเวทีที่ตัดสินใจว่าจะโกนต่อหรือไม่โกนต่ออะค่ะ
เนี่ยกลัวจะเป็นแบบนี้
เราก็จะเป็นคนโกนให้มิมี่เองเย้แต่คราวนี้กู
เพราะศาลน่ะถึงพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดใช่ไหมคะ
ยังไม่
โกนให้
วันที่สิบสาม
โอเค
เดี๋ยวกู
วันหยุด
แต่ก็ต้องมีเวร
ถ่ายให้มึงกูถ่ายได้มึงเชื่อไหมอันเนี้ย
แต่มีเวร
โอเคถ้าเกิดไม่ออกนะ
ก็คือกูถ่ายเองหมดเลยมันออกมึงมันต้องตั้งค่าเบอร์สองหรือเบอร์สาม
เนี่ยกลัวกลัวอันนี้กลัวเฉยๆนะแต่ถ้าทางเนี้ยโทรไปบอกว่าโอเคเดี๋ยว
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าวันไม่ออกนะไอ้พวกประยุทธ์
อ๋อ
ผมรีบ
จริงๆมันไม่
เออใช่
ไปเร่ง
น่าจะไม่
ใช่
ไป
ออกแต่คือเราคิดว่าอาจจะเป็นเวทีตัดสินว่าจะโกนต่อหรือไม่โกนต่อนะคะจริงๆ
ศาลลงแค่แป๊บเดียวแต่ว่าเรื่องทำประกันก็เตรียมไว้ก่อนอะไรอย่างนี้
เราอะรับผิดชอบอยากรับผิดชอบเรื่องนี้แล้วก็ทำตามเจตนารมณ์ตัวเองตอนนั้นแต่เพราะด้วยแบบข้อจำกัดหลายอย่างบางทีอาจจะแบบไม่สามารถโกนถี่ได้แล้วแต่
อาจจะเลทได้ศาลอาจจะเปิดเพื่อความยุติธรรม อาจจะแบบ เปิดได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่วันที่ไป
ว่าคิดว่า
ประมาณบอกบอก
ปป
เวทีก็
ทางนี้แบบ
นางเลิ้ง
ก็แบบจะโกนตามโอกาสแล้วก็โกนตามแบบว่า
เหมือนเกริ่นๆเขาไว้ทีเนี้ยกับตำรวจว่าเออ
เมื่อกี้บอกแล้วบอกเขาแล้ว
อภิปรายไม่ไว้วางใจสภานายกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็คือทำเสร็จเขาก็ ไลน์ไปบอก
ถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ต่อ
ทาง ศาลก็
ก็คิดคือเราจะรื้อวีรกรรมมันให้หมดหรือแบบ
ศาลเยาวชนก็เตรียมเลย
ทำไมมันต้องออกอะคือมันควรออกใช่ปะ
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ย
ถ้ามันไม่ออกมันก็จะโกนแล้วก็แบบจัดงานยิ่งใหญ่เลยค่ะคือจะไม่แบบโกนเฉยๆกูจะต้อง
เจ้าหน้าที่ศาลอะบางทีอะเรื่องเยอะนะ
อืม
ทำให้ทุกคนเห็นว่า
เรื่องเยอะนะตำรวจนี่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะ
อีพวกบัญชีนางหมาพวกนี้มันอะไร
จะไปคุยกับเจ้าหน้าที่ศาล
ใช่ใช่ใช่เสียเวลา
เอาจริงๆอันนี้พูด
เป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็มีส่งหัวใจมาให้ขอบคุณค่ะ
ในฐานะที่นั่งเวรศาลเยาวชนเนี่ยจะรู้เลยว่าเจ้าหน้าที่ศาลเยาวชนก็ใช่ย่อยคือผู้พิพากษานะไม่อาจจะไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
เจ้าหน้าที่อาจจะใช่ย่อย
เยอะแยะเรื่องเยอะไปหมดเอานู่นเอานี่
ถ้าตัวไม่ส่งมาเอกสารคุณไม่มาด้วยตัวเองไม่มี
เป็นกำลังใจให้
ใจ
ทางหรอก
คู่หู
คู่
ตรงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
คู่หา
คู่หูคู่หา
คู่หูคู่หาขอบคุณค่ะ
เขาจะรายงานผู้พิพากษายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเยอะ
เป็นคู่หูคู่ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง
เลิกถูหัวกันได้แล้วเวียนหัวนั่งอยู่ตรงเนี้ยดู
เออ โอ้ย ทุกคน
มันฟินมาก
น้องมีมี่หน้าเปลี่ยนเลยจะตัดผม
ก็คือ
เออแล้วบอกมันน่าเปลี่ยนเลย
แพลว
ใช่หน้าเปลี่ยนเลยล่ะ
หนูไปถูอีกข้างหนึ่งไป
ไม่เอา
จะได้
อืม
ครบสองข้าง
ขอบคุณนะคะ
มีมี่ไม่ได้ถูแค่หัวเรานะคะมีมี่ถูแว่นเราไปด้วย
กาแฟ ง่วงอยู่พอดี
นี่ของมึงของกูปะ
มีมี่ถู ใช่ของมึงของกูอยู่นี่
โอเค
อะไรอะลูก
ถูแว่นนะคะ
อ๋อ
ใช่
แพลวดูไลฟ์อยู่
แล้วผมก็จิ้ม แพลก็ดูไลฟ์เลย
แพลวแพลวเคยรัวอะไรให้
แม่ขี้เกียจดูเออนั่งกดไปลูก
นั่งกด
ด้วยความที่ที่นี่อาจจะไม่ค่อยได้ทำบ่อย แต่ถ้าพหลโยธินอันเนี้ยเนี่ยพวกมืออาชีพอย่างเงี้ย
ทำไม
พหลโยธินเอ่ยบางซื่อ แล้วก็บางซื่อก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
กดหัวใจให้นะคะ
มี
หัวใจเราไม่ตรงกัน
อะไรอีกอะอีกที่หนึ่ง
นางเลิ้ง
อ่าพวกเนี้ย
มืออาชีพ
มืออาชีพ เขาจะรู้แล้วเขาก็จะเตรียม
อ้าวทำไมมันอันนั้นอ่ะกำลัง
ทำไม
ไว้เลย
อ๋อ
อะ
อย่างเงี้ย
กลับมาแล้วนะทุกคนคือเราไม่คิดว่า
ดินแดงพวกเนี้ย
จะมีคนมาดูเยอะมากเพราะว่า
จะเตรียมไว้เลยจะไลน์ก่อนด้วย
ไม่มีคอนเทนต์
ไลฟ์
ซ้ำ
อะไรเลย
ดินแดงนะปริมาณแต่กูก็ทำทันนะ
จริงไลฟ์นี้ไม่น่ามีอะไรน่าจะเจอคน energy ตกสองคน
สิบกว่าคนอย่างเงี้ยทะลุแก๊สนี่โอ้โหแต่ละคนนี้ก็แบบ
ยังไม่ได้เล่นเกมเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อันนี้แค่พูดหมิ่นเสียทรัพย์อันนั้นนี่โอ้โหไม่รู้
เรายังไม่ได้เล่นเกมไม่ได้ทำ ระบบโดเนทเงิน
ใครมีระเบิดใครโอ้โห
ใช่
ทนายยังงงเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ทำอะไรบ้างอะไรมีค้นตัวเจอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอไปใช่แล้วพอนั่งศาลเนี่ยแต่ละคนก็จะฟ้องศาลโดนกระสุนยางตรงนี้โดนตีตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เจอหมด เราทำอะไรกันดี
แต่ก็ทันแต่ทันนี่คือแบบมืดเลยแต่ก็โอเคก็ยังทัน แล้วจะวุ่นวายตรงที่ว่าผู้ปกครอง
อืม
สิบกว่าคนผู้ปกครองก็สิบกว่าคน
ใช่
ก็กว่าจะทำเรื่องเสร็จอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ละคนบางคนไม่มีระเบิดก็อาจจะไม่ได้วางเงินบางคนวางเงินห้าพันบางคนระเบิดอะไรอย่างเงี้ยก็
มีมี่ผมยาว
ไม่มีผม
แต่ว่าอันนั้นคือเขาศาลเยาวชนกลางเขาแบบเขา
ไปซอยสั้นให้เป็นทรงดีไหม
ซอยยังไงอะคือไม่กล้าทำอะไรกับผมตัวเองเลยทุกคนตอนนี้
พร้อม ใช่ไหมคะ แล้วก็สอนอดินแดงเขาก็พร้อม
ตัดคล้ายๆแบบทูบ็อกอะไรอย่างนี้ไหม
แต่ไม่ใช่ที่บอกนี่ไม่ใช่ว่าน้องต้อง
อุ้ยมึงกู
อุ๊ยผมผมยาวไม่
มาบ่อยๆแล้วให้เขาพร้อมนะไม่ต้องนะ
แหวกได้นะแหวก
เท่ากัน ผมมีมี่ยาวไม่เท่ากัน
ไม่ใช่น้องอ๋อโอเคที่นี่เขามี
เออพร้อม
เลย
ประสบการณ์
กูพร้อมแล้ว
เออ
ถ้าเกิดว่าเราผมยาวเท่ามีมี่เราว่าเราจะไปทำสี
<laughs>
ผมสีเขียวอีกครั้งหนึ่ง
มึงชอบสีเขียวเหรอ
ไม่กูอยากทำสีฟ้าแต่ว่ามันต้องออกเป็นสีเขียวเหมือนเดิมแน่เลย
ไม่ได้ขัดปรึกษา
พี่เก๋ว่าจะคุยเรื่องเรื่องบริษัทแม่ก็คือว่า
ค่ะ
เหมือนกับว่า อ่าการลางานเนี่ยมันสิบสองครั้งใช่ไหมลากิจ
ทำไม ทำไมถึงมอง
แต่นี่แม่ลาไปสามครั้งตามใบลาที่ถ่ายมานะ แล้วทีนี้เขาบอกว่าลามากับพี่พลอยบ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่โอเค
อืม
เหมือนกับว่า อ่า ธุระเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม แล้วเขาเหมือนกับว่าอ่าถ้าลาอีกก็จะมีบทลงโทษก็คือถ้าไม่ไล่ออกก็ อ่าเชิญออกหรือทำ
โอ้
หนังสือเตือนอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแม้ว่ามันไม่ยุติธรรมอ่ะมันเป็นธุระส่วน
อืม
เด็กๆจะได้กลับกี่โมงกันเราคิดว่าน่า
ตัวของเรา
มันก็ยัง
จะเย็นนะ
เขา
อยู่
คือตอนนี้ยังสอบสวนไม่เสร็จเลยแล้วแบบเยาวชนต้อง
คือวันลาของเราก็ยังอยู่
ใช่แต่เขาบอกว่าเขาจะตัดแค่สามครั้ง
ไปศาลต่ออีกอะทุกคนแต่อาจจะแบบ video conference ไหมไม่รู้แต่ว่าอาจจะนาน
สามครั้งที่เขาให้ลาเนี่ย มันเหมือนกับว่า
กระบวนการยุติธรรมอะเนาะทุกคน
ทำไมถึงต้องธุระเยอะเรื่องเยอะไปบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ช้ามากช้าไปหมด
อ๋อ
เออ
เขารู้ใช่ไหมคะว่าเรามาทำอะไร
รู้แต่เหมือนกับเขาไม่ไม่ค่อยโอเค
ไม่ชอบ
ใช่
โอเค มันก็คือ
ตอนลาได้ทำเอกสาร ขอลาเป็นกิจลักษณะ
ใช่แล้วก็เขียนใบลาปริ้นใบนี่ให้ตลอดใบใบนัดหมายสารอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้เราก็มีหลักฐานด้วยใช่ไหมคะ
อืม
นั่นแหละเก็บไว้แหละดีแล้ว
เอาไงดีอะ
แต่ว่าในการที่เขาบอกว่าจะอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ทำหนังสือเตือน
มึงเราปิดไลฟ์ไหม
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เก็บไว้ก่อน
งั้น งั้นเดี๋ยวถ้ากินข้าวกันยังคะมึงกินแล้วค่ะ
คือ อย่างที่บอกว่า
งั้นเดี๋ยวเรากลับมานะทุกคน
มันอยู่
ใช
เดี๋ยว่ผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่เดี๋ยวเรากลับมาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามานะคะทุกคน
ที่มันไม่ใช่อยู่ที่กฎหมาย มันไม่ใช่อยู่ที่กรมกฎของกระทรวงแรงงานอันเนี้ยมันน่าจะอยู่ที่ความ
ไปคู่ อ๋อ
ความพอใจของเออ
ส่วนอ่า
หู
แล้วบริษัท
ถ้าเราเรื่องเยอะวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย
ข้าว สี
ใช่ใช่คือ
เออ
่
คือถ้าสมมตินะ